ครับส่งกลับให้กับคุณธีระคุณราพรคุณปวินไรแล้วก็ต้องบอกว่า Farewell and good luck ทั้ง 3 คนนะครับผมลาไปเลยสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวชวนคุณสาธิตไปด้วย <laughs> ท่านผู้ชมครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 3 พฤษภาคมเป็นต้นไปทางช่อง 3 จะมีการปรับผังรายการใหม่โดยเฉพาะยิ่งประเภทของรายการข่าวเรื่องเด่นเย็นนี้ยังมีอยู่แต่ เปลี่ยนเวลาใหม่เป็น 16:30 น.ถึง 18 น.
ค่ะ
ค่ะ
เวลาใหม่พร้อมกับทีมผู้ประกาศใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนผมคุณวราพรแล้วก็คุณปวินมัยขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับการติดตามชมตลอดระยะเวลา 16 ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะขอบพระคุณมาก
และวันนี้หมดเวลาสำหรับเรื่องเด่นเย็นนี้ในเวอร์ชั่นของเราทั้ง3คนแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันจันทร์พบกับเรื่องเด่นเย็นนี้ในเวอร์ชั่นใหม่นะคะเรา3คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ